ลูกเดือยต้มกะทิ อร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ แม่บ้านมีเคล็ดลับ ลูกเดือยนุ่มฟูไม่มีกลิ่นอับ ใช้เวลาน้อยในการต้ม ขนมของเราจะอร่อยก็อยู่ที่ลูกเดือยค่ะ ลูกเดือยที่นุ่มฟูนิ่ม ไม่มีกลิ่นอับค่ะ นำลูกเดือยดิบนะคะ ไปล้างน้ำก่อน สองถึงสาม น้ำ เสร็จแล้วนำไปแช่น้ำอย่างน้อย หก ชั่วโมงนะคะ ครบเวลานำไปล้างน้ำเหมือนเดิม เทน้ำใส่ให้ท่วม นำเข้าตู้เย็นแช่ช่องฟิตให้แข็งค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แข็งแบบนี้แล้ว นำใส่หม้อ เติมน้ำให้ท่วม ปิดฝาต้มให้น้ำแห้งงวดดีค่ะ ต้มมาสักพักค่ะ น้ำก็แห้งงวด คนๆก่อนค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำ เติมน้ำประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะปิดฝาต้มอีกค่ะ เราจะมาทำในส่วนของเผือกก่อนค่ะ นำเผือกมาหั่นค่ะ อย่าหั่นชิ้นเล็กมากนะคะ เวลานึ่งสุกแล้วจะเละง่าย เนี่ยค่ะ หั่นประมาณนี้ ฟักทองเช่นกันนะคะ ปอกเปลือก เสร็จแล้วก็หั่น ชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่มาก จะได้ไม่เละ ฟักทองกับเผือกสามารถเพิ่มปริมาณได้นะคะ ตามชอบเลย หั่นเสร็จแล้วพักไว้ค่ะ เรามาดูลูกเดือยของเราค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำแห้งงวด คนๆ แล้วก็นำมาเช็คดูค่ะ บี้ดู สุกแล้วนะคะ แต่แม่บ้านจะเติมน้ำอีก อยากได้เปื่อยๆ นุ่มๆ กว่านี้ค่ะ ครั้งนี้แม่บ้านจะไม่ปิดฝาค่ะ จะนำซึ้งที่ใส่เผือกและฟักทองขึ้นนึ่งพร้อมกันเลย นึ่ง สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดออกดูค่ะ เผือกและฟักทองของเราก็สุกดีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของลูกเดือยค่ะ นี่ค่ะ ฟูพอดีเลยนะคะ น้ำแห้งงวดพอดีไม่ไหม้ก้นค่ะ ได้ลูกเดือยฟูๆ นุ่มๆ ไม่มีกลิ่นอับ นำลูกเดือยมาล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ ล้างจนน้ำใสแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนำมาชั่งค่ะ ต้มสุกแล้วจะได้ ห้าร้อย กรัมค่ะ นำลูกเดือยเทลงหม้อ ใส่เกลือป่น กะทิ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ความหวานตามชอบเลยนะคะ น้ำเปล่าค่ะ อัตราส่วนตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ เสร็จแล้วก็ชิมดูความหวาน ปรับได้ตามชอบค่ะ ปล่อยให้เดือดสักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วใส่ฟักทองและเผือกลงไปเลยค่ะ เผือกและฟักทองเขาสุกดีแล้วนะคะ ไม่ต้องต้มนานค่ะ พอเดือดก็ปิดไฟได้เลย ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟค่ะ โรยด้วยงาขาวคั่ว เพิ่มความหอมอร่อย เรามาลองชิมกันดูค่ะ อืม น่ากินไหมคะ มีความหวานเบาๆ มันเค็ม หอมงาคั่ว ลูกเดือยนุ่มๆ เผือก ฟักทองเข้ากับน้ำกะทิสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ